วันนี้เรามีเรื่องราวเตือนภัยจากผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งออกมาโพสต์ Facebook ส่วนตัวนะครับ หลังจากไปเข้าห้องน้ำสาธารณะแล้วเจอกล่องปริศนาคิดว่าจะได้ของฟรี แต่ดีที่เอะใจก่อน ก็เลยไม่ได้หยิบจับสิ่งของเหล่านั้นและใช้เท้าเขี่ยโดยเรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ ผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุเอาไว้ว่า เข้าห้องน้ำสาธารณะแห่งหนึ่งย่านเตาปูนเมื่อเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้ากว่าๆนี้เอง เจอกล่องปริศนาวางไว้อยู่ข้างๆโถส้วม แวบแรกก็คิดว่าจะได้ของฟรี แต่มาเอะใจ เคยมีคนเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้ว อย่าหยิบเด็ดขาด เราเลยเอาเท้าเขี่ยๆออกไว้ แล้วก็ถ่ายรูปไว้นะครับ แล้วก็ไม่ได้หยิบจับกล่องนั้นเลย พอเปิดประตูห้องน้ำออกมาเท่านั้นแหละ ก็มีชายหัวเกรียน สองถึงสาม คนนะครับ ยืนถือมือถือเตรียมถ่ายรูป ทางเขาก็เลยหัวเราะลั่นเลย แถมตะโกน เสียงดังพอสมควรว่าสะใจโว้ย ไม่ได้แดกกูหรอก ใครที่เจอแบบนี้ต้องระวังนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าหากหยิบกล่องนั้นขึ้นมาแล้วถือออกไปจะเกิดอะไรขึ้นด้วยนะครับ เมื่อก่อนเคยมีข่าวแจ้งเตือนกันมาหลายครั้งว่า มีคนเจอกล่องลักษณะเช่นนี้ พอหยิบขึ้นมาแล้วลายนิ้วมือเราจะไปติดอยู่ที่กล่อง และเมื่อมีคนเห็นก็จะถ่ายรูปเราไว้ คนถ่ายอาจจะเตรียมไว้แล้วก็เป็นได้ หรืออาจจะมีกระบวนการตำรวจนอกเครื่องแบบปลอม เข้ามาจับกุมหรือขอตรวจค้นเรา แล้วเจอสิ่งของผิดกฎหมายเช่นยาเสพติดเป็นต้น ต่อไปก็คือจะถูกขู่รีดไถเงินประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวเตือนภัยสังคม หากใครที่จะเข้าห้องน้ำสาธารณะก็ต้องระมัดระวังตัวเองไว้ด้วยนะครับ